กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ที่ต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องปันปันตะคี อีกรอบหนึ่งครับในวันนี้เราก็จะมา vlog กันอีกทีนะครับ ครับหรือ vlog นั่นเองครับ ครับเราจะมาดูกันเลยครับ ในอันนี้ต้นหนาวครับอยู่ต้นหนาว ในตรงนี้นะครับมันก็จะเริ่มมีหญ้าขึ้นแล้ว นะครับเพราะว่าปล่อยไว้ ครับอยากให้หญ้าตรงนี้ครับมันจะกระจายไป ครับ เราพยายามจะทำไอ้ตรงนี้ให้เป็นหญ้าหมดเลยครับ เราต้องการหญ้าชิ้นนี้ครับ ชิ้นอย่างนี้ครับ แหวงตรงตรงนี้ นะครับ เราก็เอาไอ้ถั่ว ครับเอามาปลูก ครับอันนี้เริ่มมีอ่ะอันนี้เริ่มมีอ่ะ นี่ก็แห้งลงนะครับ ในขณะนี้นะครับ ครับ นี่ น้ำแห้งครับ แห้งแล้วอันนี้ก็เช่นกันครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ เพราะอยู่ในช่วงฤดูหนาว นี่ครับ ที่เราปลูกถั่วไว้ตอนนี้เต็มไปหมดเลยครับอย่างนี้ครับ นะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องตัดหญ้า อันนี้ครับอันนี้หญ้าขึ้นรกอยู่ ครับช่างมัน ช่างมัน แล้วตรงนี้ก็เริ่มมีนะครับ ส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นป๊อแป๊ะมากกว่า ครับส่วนใหญ่มันจะเป็นป๊อแปะมากกว่า ไอ้ต้นมะม่วงครับ ก็ได้ รอนะครับฤดูร้อนนะครับเราก็จะมีมะม่วงกินกัน นะครับ ในขณะนี้ค่อนข้างแห้งนะครับเพราะว่า มันอยู่ฤดูหนาวนะครับในขณะนี้สิบเก้าองศาที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ครับ เสาร์อาทิตย์เราก็จะกลับมาครับ ครับนี่เป็นมะม่วงที่ออก ทุกฤดูเลยครับทั้งปี อันนี้ก็บ้านต้นอ่อนครับ อันนี้ก็เคลียร์หมดแล้ว ครับ คือมะนาว อ่าก็ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ เจอใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะครับกับ คลิปวิดีโอ วันใหม่ครับ
เกี่ยวเถอะนะพ่อเกี่ยวย้อนย้อนเกี่ยวเถอะนะพ่อเกี่ยวอย่ามัวชะแง
จันทร์ถึงศุกร์ครับ วันเว้นวันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดี
แลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะเกี่ยวก้อยเอ้ยอย่ามัวชะแง แลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะเกี่ยวก้อยเอ้ย